สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดียวดัมมือค่ะ คันนี้กว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้ายาวที่สามเมตร สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ เปิดได้สามด้านค่ะ ส่วนราวบนกะถอดได้เหมือนทุกคันที่ผ่านมาค่ะ อ่า คันนี้ใส่ได้ประมาณสามตันหาค่ะ คันนี้ใส่เพลาเป็นของอ่าอีซูซุค่ะ เป็นกระทะไม้ขอบสิบหาเป็นยางเปอร์เซ็นต์ที่มีสภาพดีค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็น อ่า ด้านนอกสีส้มค่ะ ด้านในเป็นกระบะสีน้ำเงินค่ะ ของอูซางบอย ข้อลากจะเป็นแนวตรงประมาณนี้ค่ะ เวลาลูกค้าเอาไปใส่กับรถไถ ล้อรถไถจะบ่ขัดตรงข้อลากค่ะ เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปวิดีโอของอูซางบอยสนใจกะลองโทรเข้ามาสอบถามซางบอยได้จ้า เบอร์โทรซางบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ ลูกค้าเพิ่นอยู่อำเภอเพชรเอ้ยอำเภอชะอำค่ะ จังหวัดเพชรบุรี ลูกค้าเพิ่นน่าจะเอามาขนหญ้าให้งัวค่ะ น่าจะเป็นฟาร์มงัวนมของลูกค้าค่ะ อ่าสีพ่วงของอูซางบอย ลูกค้าสามารถเลือกเองได้ค่ะ ลูกค้ามักสีใดแจ้งซางบอยได้ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นดำค่ะ องศาการดำก็จะประมาณนี้ค่ะ ของอูซางบอยจะมีบันไดมีหมวกค่ะ อ่าคันนี้ลูกค้าเพิ่นบ่เอากล่องเครื่องมือค่ะ ลูกค้าเพิ่นให้ใส่ให้ซางบอยเฮ็ดแนวลาก ลากแบบได้ถูกค่ะซางบอยก็เลยเฮ็ดให้ นี่ค่ะ ช่วงล่างจะใส่เป็นเหล็กอ่ารางน้ำหนาสี่เป็นโตแชสซี่ค่ะ เสริมด้วยรางน้ำหนาสาม ประมาณนี้ละค่ะ